สวัสดีจ้ะ แอปเปิลเรามีลูกไหมนี่ ปีก่อนนี่โอ้โหดกมากเขาตัดแต่งกิ่งนะตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็จะตัดแต่งกิ่งนะทุกท่าน ขึ้นเร็วมากพอถึงหน้าร้อนก็ขึ้นเร็วมากเลย ตอนเขาตัดนะลูกดกมากนะ แต่ไม่เป็นไรเราเก็บไปกินสองครั้งแล้ว นะคะ ทุกท่านเจ้าค่ะ มองไม่เห็นลูกเลยอ่ะทุกท่านเจ้าค่ะ ถ้าเห็นมันมีดอกอยู่นะ เพราะว่าใบมันเยอะไง มันแตกกิ่งออกมา เพราะว่า แอปเปิลน้อยเรานะทีนี้ต้นลูกเหลืองๆอร่อยนะ ลูกหวานฉ่ำ หวานอมเปรี้ยวนะ ไม่ฝาด แต่ลูกสีแดงนี้มันจะฝาดเนี่ย อ้ายท้องฟ้าสวยอีกแล้วทุกท่าน ตะวันค่ำลง มือจกถงกะย่างเลาะบ้านข่อยบ่แม่นคนขี้คร้าน ย่างเลาะบ้าน หาถ่ายแต่คลิป <laughs> หุ่นนะ เอาแค่นี้แหละไปนี่ก่อนข้ามฟากก่อน <laughs> โอ้ยยังหัวขวนข่อยเด้อพี่น้องเจ้ากาข่อยก็ห้องไปทำภาษาของข่อยนี่แหละ <laughs> ข่อยก็โอ้ยโอ้โหโอ้โหบรรยากาศนะ ท้องฟ้าสดใสสดใส <laughs> โอ้ย คนเขาก็มองเรา นี่เห็นไหมยังเป็นเบี้ยอยู่เลยมันยังเป็นเบี้ยอยู่มันยังไม่โต ไม่เป็นไรหรอกเราไม่หิว <laughs> เราไม่หิว เราไม่หิวนะทุกท่าน ดูฟ้าสิทุกคะ บ้านเรานี่นะถ้าจะเป็นถนนหลายเส้นเขาจะทำอย่างตรงนี้นะ เห็นไหมทุกที่ที่เคยถ่ายให้ดูนะก็จะทำเป็นวงกลมอย่างนี้นะแล้วก็ถ้ามาจากทางนี้นะ ถ้ามาจากทางนี้นะ ค่ะตรงนี้ก็ต้องรอก่อนให้ตรงนี้ไปก่อนนะทุกท่านให้ตรงนี้ไปก่อนนะ ให้ตรงนี้ไปเราจะโค้งถ้าเราจะมาทางนี้เราก็โค้งมาทางนี้นะคะตามลูกศรเลยนะคะทุกท่าน ตามลูกศรเลยนะ กฎจราจรนะคะกฎจราจร ทุกที่ทุกประเทศก็ต้องมีกฎจราจรนะคะจักรยานเราหายไปไหนเนี่ย หายได้จังไหนหายได้จังไหนจักรยาน <laughs> เขาดูเรา เขาดูเรา เราจะมาถ่ายปลอมตาอีกเกน ปลอมตาสวยๆ อีกแล้วทุกท่าน ว้าว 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 อะไรเนี่ย เสียงผึ้งร้องเพลงเหรอ อ๋อ มันร้องเพลงแข่งกับเราได้ยังไงเนี่ย อยู่ไหนตัวผึ้ง จะมาร้องเพลงแข่งกับเรา ใครได้ยินเสียงผึ้งร้องเพลงมั่ง ได้ยินไหม ได้ยินไหม น่า ฮ่าฮ่า ร้องเพลงก็เป็นด้วยนะ อีเงี้ย อีเงี้ย เขาบอก <laughs> เฮ้ย เอา แหว ดูลมชมวิว ป๊าด งามนี่ เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไร เราเห็นตรงโน้นเรานึกว่าเป็นดอกหญ้า มันก็ดอกหญ้าแหละ เพราะเขาไม่ได้ปลูก มันขึ้นเอง อันนี้เขาน่าท่าทางจะปลูกนะ อันนี้ แต่สวยนะ สวยนะ ป๊าด เธอ เธอผู้เป็นดวงใจ จะกอดเธอไว้ บ้านเขานั่นนี่เราก็ได้ ไม่ใช่หรอก เป็นหมู่บ้านอะ นี่ดอกอะไร อือฮึ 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 งามบ่พี่น้องจ๋า งามอยู่เนาะ สวยสุดสวย สุดสวิงลิงโก้เลยนะจุกค่ะ สวยงาม สวยงาม